ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ครับ มาตามกันต่อกับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ของบ่าวแหลมพารวยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่น้องครับ สำหรับเลขวิ่งตัวเดียวของบ่าวแหลมเนาะครับเนาะ ครับ ครับ เมื่อวานครับผม ครับ หวยลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ งวดประจำครับผม พี่น้องเห็นกันบ่ครับผม เบิ่งกันชัดๆ ครับ งวดประจำวันพุธเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้ครับผม วันพุธที่ 19 พฤศจิกายน 2568 ครับผม ครับ สองตัวหลุดครับพี่น้องครับ แต่ว่าพี่น้องเบิ่งดีๆ เด้อครับผม ครับ บ่าวแหลมได้เทียบให้เบิ่งครับ ตั้งมีงวดหนึ่งครับผม ครับ ได้ 3 เนาะครับเนาะ ครับ ถ้าเฮาจับ อันนี้เป็นวิธีการกันตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ถ้าบ่กันเอาไว้ก็ ซึ่งสถิติมันจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วพี่น้องครับ บ่มาตรงๆ มันก็มาแบบเอียงๆ จังซี่แหละพี่น้องครับ อันนี้ก็คือกันครับผม ครับ 48 43 เนาะครับเนาะ ครับ กันไว้บ่เสียหายครับผม ครับ ท่านบ่ย้ำครับผม กะคิดนำพี่น้อง FC อยู่ครับผม ครับ แต่ว่าสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะครับเนาะ ครับ ก็ถือว่าผ่านครับผม ครับ สายวิ่งสายรูดถือว่าผ่าน เลขวิ่งมาให้ 4 ตัวเดียวครับพี่น้องครับ ถือว่าสายวิ่งสายรูดเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง หารมันพอดีก่อนครับ ครับ สำหรับ 8 กับ 9 ก็หลุดไปครับพี่น้องครับ อ่ะ ตามกันต่อครับผมครับ กับลาวพัฒนามื้อนี้เนาะครับเนาะ ครับ บ่าวแหลมกะฟันให้ 48 49 เนาะครับเนาะ ครับ ตามจนเจอครับพี่น้องครับ ลองติดตามเบิ่งเด้อครับผม ครับ สำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ เอาสูตรมาคำนวณให้เบิ่งกันเลยครับ เบิ่งแนวทางเนาะครับเนาะ บ่าวแหลมก็อยากให้พี่น้อง FC เบิ่งแบบมีความสุขครับพี่น้องครับ เข้าหรือหลุดกะ พี่น้องมีความรู้อยู่แล้วครับ บ่าวแหลมรู้ว่าพี่น้องบ่ธรรมดาครับผม พี่น้อง FC บ่าวแหลมนี่ คือความรู้แน่นอยู่แล้ว เพราะว่าเฮาเบิ่งหลายๆ ช่องเนาะครับเนาะ หลายๆ สูตรครับผม ครับ แม่นจั่งใดจั่งใดก็อย่าลืมนำมาเทียบเคียงกันครับพี่น้องครับ เพราะว่าตัวเลขที่เฮาเห็นเนาะครับเนาะ ครับ หลายๆ สำนักครับ หลายๆ สูตรเอามาเทียบเคียงกันจะได้ตัวเด่นๆ ครับผม ครับ ซึ่งเมื่อวานเหมือนกันครับ เลขวิ่งที่กล้าฟันให้ตัวเดียวเนาะครับเนาะ ครับ สถิติก็เดินมาดีครับพี่น้อง เดินมาดีครับ เดินมาดีครับ มาผิดงวดเดียวครับผม แล้วก็มาเข้าอีกนะครับเนาะ ครับ ตามกันต่อเลยครับพี่น้องครับ ถือว่าผ่านเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับ 2 ตัวครับผม 2 ตัวก็เดินมาดีครับพี่น้อง เดินมาดีครับ มาหลุดมื้อคืนครับพี่น้อง 8 กับ 9 ครับผม หลุดมื้อคืนครับ ตามกันต่อครับผม ครับ สำหรับลาวพัฒนาครับพี่น้อง เมื่อคืนเนาะครับเนาะครับ เมื่อคืนเลขลาวพัฒนาออก 554 322 ครับผมครับ เลขบนออก 322 ครับพี่น้อง เลขล่างออก 43 เนาะครับเนาะครับ ออกง่ายออกง่ายครับ เห็นเลขออกมาแล้วถือว่าออกง่ายครับ คนที่เฮ็ดเลขเนาะครับเนาะครับ ตัวเลขเฮ็ดแนวทางนี่ก็หลายท่านก็คิดหลายแน่นอน บ่าวแหลมว่าครับผม หลายท่านคิดหลายแน่นอน เพราะว่าเฮาคำนวณเลข ม่วนว่าคำนวณแบบลวกๆ เนาะพี่น้องครับ เฮาเฮ็ดหลายสูตรครับผมครับ แล้วก็มาเทียบเคียงกัน สูตรใดที่มาชนหมู่หลายๆ เฮาค่อยกล้านำมาให้พี่น้อง FC เบิ่งได้พี่น้องครับ ม่วนว่าใส่เลขเพียงสูตรเดียวครับผมครับ คือพี่น้องเห็นอาจจะบอกว่าเหมือนสูตรเดียว จริงๆ บ่แม่นครับพี่น้อง เฮ็ดมาหลายสูตรแล้วครับ ชนเยอะที่สุดครับ ค่อยนำมาให้เบิ่งนะครับเนาะครับ สูตรถือว่าเดินดี ค่อยเอามาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน อ่ะ ตามกันต่อครับพี่น้อง พี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับเนาะครับ สนใจตามต่อครับ เป็นกำลังใจบ่าวแหลมในเด้อพี่น้องครับ โดยการกดแชร์กดไลค์ครับ กดติดตามนะครับเนาะ ให้กับทางช่องบ่าวแหลมพารวยครับ ฝากพี่น้อง FC ครับผมครับ สำหรับท่านใดนะครับเนาะครับ ก่อนจะไปเบิ่งเลขวิ่งแม่นๆ ครับพี่น้องครับ บ่าวแหลมก็อยากพาพี่พาน้องครับผมไปเบิ่งฮานอยครับ สำหรับสายฮานอยครับ อยากให้พี่น้อง FC แอดไลน์เข้ามาครับ เพราะว่าบ่มีเวลาลงคลิปให้นะครับเนาะครับ โดยปกติช่วงเวลาเลขฮานอยนี่ บ่าวแหลมก็จะมีเลขมีแนวทางครับผม เอามาให้พี่น้อง FC ช่วงฮานอยคือไลฟ์สดครับ แต่ก่อนเนาะครับเนาะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ครับยากๆ ก็จะบ่มีเวลาครับ เพราะว่าฮานอยนี่จะเป็นช่วงที่บ่าวแหลมต้องไปรับลูกคือกันครับผมครับ ก็เลยเป็นช่วงที่อันมันท่วมกันพอดีเนาะพี่น้องเนาะครับ เดี๋ยวบ่าวแหลมขออนุญาตครับผมว่าจะเอาสถิตินะครับเนาะครับ ของฮานอยมื้อวานครับพี่น้องครับ สถิติฮานอยมื้อวาน บ่แม่นธรรมดาเด้ครับผมครับ สถิติฮานอยมื้อวานนี่ครับ เข้าคักอีหลีครับ พี่น้อง FC อยู่ในกลุ่มนี่ ถือว่าเมื่อคืนนี่ลาวโตฟันบ่เข้า แต่กะบ่ผิดหวังครับ พี่น้อง FC ในกลุ่ม เพราะว่าเมื่อวานให้ไปสามนอยเนาะครับเนาะครับ ให้ไปสามนอยเน้นๆ เลย สามนอยก็จะมีพิเศษ มีปกติ มี VIP อ่ะ มาเบิ่งกันเนาะครับเนาะครับ ลงกลุ่มให้ครับ ขออนุญาตเลื่อนนิดนึงครับ บางสิ่งบางอย่างเฮาก็ให้เบิ่งบ่ได้ <laughs> ครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือในกลุ่มครับผม บ่าวแหลมพารวยครับ พิเศษครับ 54 เนาะพี่น้องเนาะ พิเศษ 54 ครับ พิเศษ 54 แล้วก็ ปกติครับผม 07 ครับ VIP ครับพี่น้องครับ VIP บ่าวแหลมกะให้มา 69 กับ 59 เอาพี่น้องผู้ที่รู้สถิติผลของครับผมฮานอยเมื่อวานเนาะครับเนาะครับ ก็จะรู้แล้วว่าครับ ครับ เมื่อวานครับพี่น้องครับ เห็นบ่ครับ เมื่อวาน บ่าวแหลมจะบ่ใส่วันที่ครับพี่น้อง เพราะว่าลงเลขให้เป็นปัจจุบันอยู่แล้วครับ ลงเลขให้เป็นปัจจุบันอยู่แล้วเนาะครับเนาะ ดังนั้นครับผมครับ วันที่นี่บ่ได้ลงให้พี่น้องอยู่แล้ว อยู่ในกลุ่มครับผม ครับ พี่น้อง FC ก็รู้ก็เห็นกันอยู่เนาะครับเนาะ ครับ เมื่อวานครับผม สำหรับครับผมฮานอยพิเศษครับพี่น้องครับ ที่บ่าวแหลมลงไปเนาะครับเนาะ ฮานอยพิเศษออก 79082 ครับผม หลุดไปครับพี่น้อง แต่ว่าสองตัวนี้ครับพี่น้องครับ ฮานอยปกติ บ่าวแหลมหาสถิติแป๊บนึง ฮานอยปกติออก 07083 เต็มๆ เลยพี่น้อง FC ครับ เข้าเต็มๆ เลยนะครับเนาะ เลขสองคู่ครับพี่น้องครับ เข้าในกลุ่มนะครับเนาะ เลขสองคู่ครับ สุดยอดของสุดยอดพี่น้อง ฮานอย VIP สำหรับฮานอย VIP ครับผม เมื่อวานพี่น้อง FC นี่เฮลั่นห้องเลยครับ ฮานอย VIP บ่าวแหลมฟันให้เด่น 6 ฟัน 69 กัน 59 เลขออก 995 96 ครับพี่น้อง 95 96 มาเบิดทั้งบนทั้งล่างเลขสองคู่ เอา ใผสนใจนะครับเนาะครับ อย่าลืมนะพี่น้องครับ ID Line 081 108 6248 081 108 6248 หรือว่าแอดไลน์บ่เป็นคอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวบ่าวแหลมจะเอาลิงก์กลุ่มนะครับเนาะ ให้พี่น้อง FC ครับผมกดเข้าไปได้เลยครับ หลังจากครับเว้าเรื่องฮานอยสู่ฟังแล้วก็ครับ กลับมาลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ครับผมผู้รอคอยอยู่แล้ว ตามกันต่อครับพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณครับผมสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมผลงานของบ่าวแหลมเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับสถิติครับพี่น้อง สถิติเมื่อวานเนาะครับเนาะ สถิติเมื่อวาน 554322 554322 เดี๋ยวเด้อพี่น้อง คำไปพิมพ์อยู่หอมได้เลยเหรอ <laughs> 322/43 ครับ อ่ะ ไปต่อเลยพี่น้องครับ ตามกันติดๆ เนาะครับเนาะครับ สถิติถือว่าเดินดีครับผมครับ ถือว่าเดินดี เลขวิ่งตัวเดียวครับ เป็นอีหยังที่บ่าวแหลมชื่นชอบเนาะครับเนาะครับ ชอบรองจากเลข 3 ตัวครับผม ก็คือดวงดีกับเลขวิ่งตัวเดียว ดวงดีกับเลข 3 ตัวอยู่แล้วครับ อ่ะ ไปต่อครับผมกับหวยลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ งวดต่อไปก็คือวันศุกร์ครับพี่น้องครับ วันศุกร์ที่ 21 ศุกร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2568 ครับ ตามต่อ หามาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ คำนวณให้เบิ่งครับ สำหรับเลขเนาะครับเนาะครับ นี่บวก 6 คงที่ 2 2 เป็น 4 2 2 เป็น 4 4 2 เป็น 8 ครับผม ครับ 4 2 เป็น 8 8 บวก 6 ครับพี่น้อง บวก 6 คงที่ 8 บวก 6 ได้ 14 ครับผม ครับ 14 นี่ก็ 4 กับ 5 อ๋อ งวดนี้สำหรับเลขวิ่ง 2 ตัวครับพี่น้อง ได้ 4 กับ 5 เด้อครับผม ครับ ได้ 4 กับ 5 สถิติครับผม ครับ งวดที่คำนวณได้ 4 กับ 5 เนาะครับเนาะ ครับ มา 4 5 เลยครับพี่น้อง ครับ มา 4 5 เลยครับ มื้อนี้ได้ 4 กับ 5 มาเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าเลขตัวเดียวเฮาจะมาตัวใดครับผม เพราะว่าสูตรนี้ครับ ถ้าหลุดแล้วเทื่อหนึ่งก็คือบ่เคยหลุดต่อเนื่องเลยพี่น้องครับ อันนี้ก็เดินดีมาอยู่แล้วเนาะครับเนาะครับ เมื่อวานฟัน 4 ครับ เอา มากไว้จักหน่อยครับ มา 4 3 ครับ มา 4 3 เนาะครับเนาะครับ ถือว่าแจ๋ว มื้อนี้ตามต่อจะได้ตัวใดมาเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับ สำหรับครับผม มื้อนี้ครับพี่น้องครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะครับ เลข 3 บวก 2 ครับพี่น้อง 3 บวก 2 3 บวก 2 ได้ 5 เนาะครับเนาะ ครับ 5 บวก 2 ได้ 7 เลขวิ่งตัวเดียวมื้อนี้ได้ 7 ครับพี่น้องครับ อย่าว่าบ่เห็นนะครับผม ครับ ถ้าบ่เห็นพี่น้องสามารถเอามือไปขยายได้เนาะครับเนาะ ครับ ทางเอามือเข้าไปขยายออกได้ เอา อย่าฟ้าวแคปหน้าจอ เดี๋ยวบ่าวแหลมขออนุญาตฟันให้ซะก่อน ครับ สำหรับครับผมครับ ตัวที่บ่าวแหลมฟันให้เน้นๆ สองคู่ก็คือ 74 75 ครับ มักกะตามเลยพี่น้องครับ บ่มักกะตามเนาะครับเนาะ ได้เห็นแล้วครับ อย่าเสียโอกาสครับพี่น้องครับ อย่าให้มันเสียโอกาส ครับ สำหรับครับผมเลขสามตัวเนาะครับเนาะ ครับ เลขสามตัว หลักร้อยบ่าวแหลมครับผม ครับ เมื่อคืนนี้กะบ่มาดอก จักว่าเพิ่นไปทางไหนครับ หลักร้อยก็เลยครับ จักว่า <laughs> มื้อนี้ตามต่อครับผม หลักร้อยได้สองตัวก็คือ 9 กับ 0 นะพี่น้อง อย่าลืมครับผม 9 กับ 0 เนาะครับเนาะ ครับ แต่ว่าเอาตัวที่มาบ่อยที่สุดครับผม ตัวเด่นก็คือ 9 ครับพี่น้อง ตัวเด่นก็คือ 9 เนาะครับเนาะ ครับ 9 กับ 0 ตัวเด่นก็คือ 9 974 975 ห่วย วนออกอีหลีบ่เลขตัวเก่านี่ สถิติก็เคยมาเด้พี่น้องครับ สถิติก็เคยมาเนาะครับเนาะ ครับ มาแบบนี้แหละครับผม ครับ อย่าลืมครับพี่น้อง FC ครับผม ตัวเลขน้อยคู่น้อยหางครับ พิจารณาเอาไว้เนาะครับเนาะ บ่เสียหายครับผม ครับ ฝากครับผม พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนที่กำลังติดตามรับชม ขอให้มื้อนี้เนาะครับเนาะ ครับ ให้พี่น้องครับผม ครับ โชคหมานครับผม ครับ สามตัวตรงๆ เลยครับพี่น้อง ครับ สำหรับท่านใดที่เห็นแล้วมักชอบแนวทางบ่าวแหลมครับ มักเลขน้อยโตเนาะพี่น้องเนาะ ให้บ่หลายครับผม ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับทั้งช่องบ่าวแหลมพารวยกันนำครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ครับ กะก่อนจากกันขออำนวยอวยพรพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนกันทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับบ่าวแหลมขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม